ตะวัน ที่แทงตา
เป็นไง ได้ปะ
แต่ไม่สู้สายตาที่แยงใจนะจ๊ะ เอาไง
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Champ Channel ไปแล้วนะครับ
มาทำอะไรครับ
วันนี้ผมหาหอยมาอาจารย์ หอยมันใช้ทำอะไรได้บ้างอะ
ตกเรือ
เดี๋ยววันนี้เราจะลงเบ็ดราวนะครับเมื่อคืนมาปักเบ็ดได้ปรากฏไป4ตัวเดี๋ยววันนี้เราลองดูว่ามันจะมีตัวกินไหม
ปรากฏ
มันเป็นปรากฏแล้วอะไรเทโพกินไหม
เทโพไม่น่านะอาจจะเป็นปลาลึง
ไอ้ลึง
ปลาลึงหรือบางท่านเรียกสายยูครับ
อ๋อ
สายยู นั่นคือปลาลึงนี่แหละ เดี๋ยวลองดูไหมครับ
ขยงกินไหมขยงอะ
จะได้เรื่องหรือเปล่า ขยงอาจจะกิน
แล้วปลาตกใจกินไหม
ปลาตกใจอะไม่กิน
สบาย ไปลุย
ปลาหวายไม่กิน
จ้าทำอะไรอะ
ลูกตุ้มไง
นาฬิกาเหรอ
โอ้ยยกน้ำหนัก
ไม่ใช่แล้วทำอะไรเนี่ยสาระเลย
ก็เอาไว้ถ่วงข้าวเบ็ดไง
ไว้ถ่วงข้าวเบ็ด
ใช่
แล้วกี่ตัวเบ็ดใส่หนึ่งตุ้มอ่ะ
5ตัวใส่หนึ่งตุ้ม อันนี้คือหัวท้าย
หัวท้าย
อ๋อ
เบ็ด70เดี๋ยวตามไปดูกันครับวันนี้
กี่ตุ้มวะเกิน14นะ
เราจะไปทำอะไรกัน น้องทำอะไรอ่ะ
หาเหยื่อครับ
หาเหยื่อ
ครับ
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปลงปรากฏครับ
ลงปรากฏ
ปรากฏปลาแดง
ปลาแดงกินไส้เดือนนะครับ
กินครับ
แล้ว ปลาตีนกินอะไรครับปลาตีนอ่ะ
ปลาตีนกินปาก
วิ่งไหมวิ่งไหม บอกน้องไม่รู้เท่าไหร่แล้วอย่างเขี้ยว
จ้านี่ทำอะไรอ่ะ
ลงเบ็ดครับ
ลงเบ็ด วันนี้เราลงเบ็ดราวนะครับ
ลงเบ็ด
เบ็ดอะไรเป็นว่า
เบ็ดต่างชาติ
เบ็ดต่างชาติ เบ็ดตัวเบ็ด70 ตัว
เฮ้ยเอาเล็กๆกว่านี้หน่อยดิ
เอาเล็กๆอีก โอ้
ใหญ่เลย
เอาผมมาให้ แผนกหั่นครับ แผนกล้วงหอย
หอยเกี่ยวกันนะครับ
ก็ลองใช้เหยื่อ
หาเหยื่อไม่ได้ หาเหยื่อไม่ได้
หอยมั่งไส้เดือนมั่ง
ลองดูฮะ
ดูที่ปลาอะไรจะกินมั่งแต่เป้าหมายแล้วคือปลากด
ใช่
ปลาเกมคือปลาเกมคือปลากด แต่ถ้าได้ลึงนะ <coughs> โจ๊ะเลยอะ
หรือก็จะอะไร
มีตัวเปล่าจานเขากินกันหมดแล้วมั้ง
ก็ไม่รู้อะ เฉียดกลับมาแล้วเข้าในหรือเปล่า
เกลียดกรรมไปเลยเมื่อคืนเราได้ตรงนู้นตัวใหญ่อะ ซัดไปเลย เราใช้เป็นหอยเชอรี่นะครับ
หอยนี่ไหมหอยขมได้ไหม
หอยขมไม่กินนี่ว่าอาจารย์
เข้าไหนก็พายอ้วนเลยนุ่นลุกขึ้นนุ่นข้างหลัง
โอ้ยจะแดกหรอไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่เขาก็ลงเรื่อยแต่นั่นบอกใช้ลูกหนูเกี่ยวไหมไง
เออ
เอามาครบแล้ว
อย่าลืมเอาลูกยางออกอ่ะ
นี่เดี๋ยวมีแค่3-4 ลูกนะ
แกทำไมไม่จับไส้เดือนวะ
จะแย่งก่อนก็จับได้ เนี่ยมันจับได้
ไอเนี่ยมันจับได้ทำไมแกถึงจับไม่จับไส้เดือนเพราะ
แย่งจะแย่งมือ
แล้วแหย่งมือเมื่อก่อนจับได้ปะ
ก็จับได้
ปลาไหลมันลื่นไว้เดือนหนึ่งนะ
โอ้โหนี่ ที่เขาแย่งเพราะไอ้เหี้ยเอสอะ
ไม่อ่ะ
ตอนน้ำท่วมอะ
อ่า
น้ำท่วมไอเดือนมันจะไปกองแนวบนคางผนังอะ เอาไอ้เดือนคว้างกันเลยโอ้โหชิบหายเข้าหน้าเข้าตา
เอาไส้เดือนคว้างกัน
กำมาเป็นกำแล้วคว้างกันอะเป็นไง
น่าสนุกดิพอคว้างมองตรงก็อ้าปากรับแดกแม่งเลย
วืดไปดูวะ อะไรวะ ไป เดี๋ยวละ สีแดงกันด้วย
กี่เดือน <laughs> กี่เดือนเยี่ยดิ นี่ ของกบยางสเปิร์มเขาเป็นหอยเชอรี่
อ่ะ
แต่ของ Champ Channel ไส้เดือน เดี๋ยวรู้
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 ข้างหลังก็คืออวบอวบเฮ้ยอะไรวะ
จ้าตีเหยื่อปลอมไม่ได้หรอ
ได้เลย
เอาเรือเลาะอย่างเงี้ยตีเหยื่อ
แต่สามคนจะเป็นยังไง แล้วเราคางกันตายเลย
ใช่
ไม่มีอะไรหุงข้าวไว้ปะ
ผมมาแล้วซื้อไอ้นี่มาแล้วกับข้าว
เด๋ยวผมซื้อหมูไป
สำเร็จรูปี หมูไปกิโล10 โล
10 โล
โอ้โหเอาไปทำอะไรละงานวัด
บุฟเฟ่
น่ากินหมูจุ่มอ่ะ
เมื่อคืนซื้อลูกชิ้นไปบ้านจันตูนกินไปประมาณ10 ลูก
นี่เหรอ
หมากินหมด <laughs> แต่มันไม่เป็นไรหรอกมันไม่อร่อยน้ำจิ้มอยู่ที่ผม แดกหมดเลย
แซ่บจัด
นี่ดูเรามาลง
เฮ้ยมีบ้องตันอยู่ไหม
นี่ เรามาลงนี่ครับนี่ครับเดินชายกำชายยอครับนี่
ลงแล้ว
ลงได้นะครับ
ลงได้
หมายเด็ดเมื่อคืนเลย
ไม่สนใจ เดี๋ยววันเจอคุณแน่
เดี๋ยวนี่เดี๋ยววันนี้เราจะแวะเข้าไปดู รูปลาไหลเมื่อคืนนะครับจัดตูเขาเจ็บใจอยู่วันนี้น้ำลงถ้าเราเจอรูเดี๋ยวเรามี แก้แค้นปลาไหลอีก
เมื่อคืนนี้เป็นผู้แพ้เลย
ติดตามด้วยครับ
เฮ้ยซื้อพริกแกงรอเลยวะ
โอ้ ซื้อได้พี่แกงอ่ะผมซื้อหมูแล้วอ่ะ
ก็ใช่ ซื้อพริกแกงหาเครื่องปรุงรอเลย
อุ้ย ลุงแข็งแรงวะนู่นลุงเดินนู่นแข็งแรงวะนู่น โอ้ยแข็งแรงแน่วะ พักเดียวถุงไปทางลุงไปทาง นี่นะ
อ่ะ
นี่นะผม นี่นะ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 
ทำไรครับสวัสดีครับทุกท่านตอนนี้เราจะเข้าสู่หมายปลาไหลครับดูว่า
ปลาเนี่ย
เมื่อคืน พลาด เสียใจยากหนักมากครับ วันนี้จะมาล้างแค้น
เสียใจหนักมากดิผมเดินตกรูด้วยรูที่ขุดอ่ะ
รูใหญ่มากอะ
จานเข้ากำแล้ว หัวเลยเอาไปช่อนเนี่ย
ไปแล้วเออเหี้ยเห็นไหมเห็นไหม
ไอช่อนเลยเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ปักได้นะน้ำยุคนี้
ไม่มีเครียดเลยดิ
ฮะ
ไม่มีเครียด
มีรูเดียวแล้วมั้ง
ว่ารูเล็กมันคนละตัวมั้ง มันจะกินอีกไหมเนี่ยปากยังเจ็บอยู่มั้ง
เห็น แต่มันมีหลายตัวมีรูใหญ่แล้วก็มีรูเล็กมันนี่ไง
โอ้ยหน้าลงไป ปั๊บปั๊บปั๊บไปชายดูเลยนะป้อง
เนี่ย ตามมาได้ไง ถ้ารูไม่ตันนะแสดงว่าอยู่ถ้ารูตันก็ เจ้าขาว
ครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับเดี๋ยวรอ ไปเลาะปลา กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผมนี่ อันนี้ไม่ใช่หมูธรรมดานะเข้าใกล้ไม่ได้เลยลอยเลยเนี่ย หมูยอ โอ้ยเยอะไปวะออกก่อน ข้อดีที่ยิบ รายจาน ตำ พริกไทยดิ
ข้อมือดี
บดด้วยนะ เผ็ดกินไม่เข้าก็มั่งว่ะ ใส่เข้าไป
ไปเลย
โอ้โหลืมแกะเปลือก กินมากไหม
ต้องไงเดี๋ยวว่าให้เดี๋ยวกินกระเพาะกระเพาะ ไหน
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปเลาะเบ็ดกันแล้วนะครับ
แล้วเบ็ด
เดี๋ยวใช่เรียกพยายามเบ็ด
ยามเบ็ด
ราว
แล้วเบ็ด
เดี๋ยวไปติดตามดูเลยว่าจะได้กันกี่แต้ม ไปตามมา
นะครับ
อ้วก เยี่ยเมาขึ้น เมาออฟ โอ้โหเหี้ย มันเริ่มกันเลย ดูสิ จะได้แต้มไหมลืมนู่นลืมนี่ โดนไหมเนี่ย
นี่
อ๋อนู่น
ไม่เสียงตัวผม
มันเป็นคลื่นตอนเราโยนแรงเรือเรานะ
เออ
โง
ฝึกไว้ฝึกไว้
นพักเนี่ย
ทำให้โงนอ่ะ ทำให้หัวตั้งเดี๋ยวให้แป๊บ ตั้งแล้ว
ไม่มีแต้ม
หอยแม่มาก
จริงป่ะ เดี๋ยวรอดูดิเรามีเดือนด้วยหอยด้วย
เฮ้ยนี่
อยู่ไหม
ไม่อยู่ เหมือนปลาหายไอ้ที่
<laughs>
แต่ไม่มีปลาเลยนะเนี่ย
หือ
จริง
เอาแล้วตอนเกี่ยวทีแรกดึงยืดไปเลย
เออมันดึงยืดไปทีนึง ทีเดียววืดเดียว
ลงแม่อร่อย
แม่ด้วย ปักเป็ดแต่เวิร์กสุดอะ
เฮ้ยลองดูไป ดูว่าจะมีแต้มหรือเปล่าแล้วเนี่ยเมื่อกี้ตัวอะไรเห่าเหมือนหมาหายเลยกัน
น่าจะเป็นชะมดอะเลย เฮ้ยหมดว่ะ โอ้ยเหี้ยที่เหี้ย ดอกสีเหยื่อเราแล้ว โอ้โหกดน้ำน้ำลึกด้วย
หมดแล้ว
เฮ้ยสายเป๋ใช่ไหม ใช่ปะสายเป๋เราสายเป๋เองวะ
เอาพายเป๋ไปดิ
เนี่ย สายเป๋เข้าป่าแล้วก็เยี่ยมมีปลากินได้เลย
ตอนนี้ ผ่านไป20 กว่าตัวแล้วนะครับเบ็ด ยังไม่ได้เลย
บอกแล้ว
เอานะมันต้องมีบ้างเลย
แม่น้ำไม่เหนียว
มีบ้างไม่รู้ เงียบ
อันนี้กินเหรอ
กี่เดือนนะเปล่า
เฮ้ย
เมื่อกี้ขึ้นมาเราก็ไม่ได้เอาสากมาด้วยอาจารย์
ทำไมนะทุบทำไม
เปล่าเอามาเป่า
เงียบ
เงียบเป็นเป่าซะ
ปลาเล็ก
ฮะ
ปลาเล็ก
ได้แต้มไหม
นี่ครับ
ไม่
อะไรวะ
ปลาอะไรวาดด้วยอาจารย์
ว่าได้ไอ้กด
วาดเลยกด
เฮ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ปลาอะไรแยง
เฮ้ยปลาอะไร
ปลาอุบ
ฮะ
ปลาอุบ
เนี่ย
ปลาอบปลาอุบ
โอ้ยแม่ย้อยกินกลืนด้วยเอาแกะดิ
นี่
เอาไม่แห้ว
อ้าวไม่แห้วแล้วนะครับ ปลา
เฮ้ยเหมือนไอ้กดไอ้เนี่ยเหมือนไอ้กด ทะเลอะ
เขาเรียกปลาอะไรเนี่ยปลาอุบ
ไม่รู้
ปลาอุบ
อุบเหรอ
ปลาอบปลาอบ
ปลาที่อะไร
แต่ว่าเราอบเลยไง
แต่ทรงมันเหมือนกดทะเลนะ
จารรุดบอกมา
นะทำไงเนี่ยทีเนี้ย
มันกินเกินอะทำไงอะ ลองอบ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 ด้วยเนี่ย
แกะได้ปะ
โอ้โหถึงไหนไม่รู้เลยเนี่ย
ตัดเลย ตัดเนี่ย
ตัดข้าว
ตัดข้าวก็สวย เออนะตัดแค่นั้นนะ
ยังดียังมีแต้มน้อยๆไม่แห้วแล้วนะครับ
นี่เป็ดตัว เป็ดอยู่ท้ายเดี๋ยวให้มันต้องมีปลาแล้ว
ก็ตอนนี้ จะหมดข้าวเบ็ดแล้วนะครับเพิ่งได้มาแต้มเดียวเอง เดี๋ยว ทิ้งไว้เช้า แล้วก็ มารอลุ้นเช้าไว้ทีว่าจะ ได้อีกเพิ่มอีกไหม <coughs>
ติดไอ้นี่
กินเกือบกินแห้ววันนี้ เดี๋ยวไปรอลุ้นในไหลดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูหมายว่าไหลกันดีกว่า จะได้ไม่ได้ ตัวแบบนั้นออกไปแล้ว
ไม่น่าออก มันไม่ตัดนะ ไม่มีการ หาเขียดดีกว่า
เขียนไง ไม่กินนะครับ2 โลกินแห้ว เดี๋ยวรอลุ้นเช้าหาเหยื่อก่อน
ไม่อยากหันหน้ามองคุณผู้ชมเลย นี่ ปลาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย หายากจริงๆเลยครับเนี่ย ถึงว่าทำไมเขาไม่ลงกันเบ็ดราวแถวนี้ ไม่แฮวกับบุญแล้ว ฝากติดตามมาด้วยนะครับ ช่อง Champ Channel วิชาหากิน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไม่แห้วนะจ๊ะ ดีครับ
นี่ครับ รอบเช้าครับ เก็บเบ็ด ก็มีแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้ว มาอุ๊บ นี่ครับ รอบเบ็ดราวนะครับ นี่ปลาว้าว ปลาอะไรครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆฮะ เบ็ดราวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้โหปลาสังขวาส นะฮะ เหลืออีก20ตัวเบ็ดได้ เดี๋ยวปลดปลากันครับ ฝากติดตามฮะ ว่าจะได้แต้มอีกหรือเปล่า นี่ครับ ดูนี่โดนปลาอะไรนะ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายไอ้ตัวเบ็ดสุดท้ายครับ ออกมาเก็บมาจะหมดแล้ว เดี๋ยวฮะ ปลาตะโกกครับ โอเคครับเดี๋ยวตักก่อนฮะ ปลาตะโกกครับ ฝาก ช่อง YouTube ด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า EP หน้าเราจะทำอะไรกันนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บเบ็ดต่อ ก็ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวเบ็ดพอดีนะแชมป์เขาติดธุระนะครับ เลยมาเก็บด้วยไม่ได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็เก็บมาแล้วครับ ลูกหินอะไรเก็บมาก็ได้ ปลาตะโกกตัวหนึ่งรอบเช้า สังขวาสตัวหนึ่ง ปลาอุบตัวหนึ่งเป็น3แต้มนะครับ แล้วก็เมื่อตอนเลาะเมื่อคืนนี้ได้ปลาอุบ1ตัวก็เป็น4แต้มทั้งหมด วันนี้เลยมีคำถามมาถามว่าสำหรับคนที่ดูคลิปจบนะครับ ถามว่าทริปนี้เราได้ปลาทั้งหมดกี่แต้มครับ และมี ปลาอะไรบ้าง ถ้าคนดูจบจะตอบถูกนะครับ มีของรางวัลเป็นกบยางสเปิร์ม รับไปใช้ฟรีๆหนึ่งตัวครับจัดส่งฟรีถึงที่ครับ มีคนตอบถูกหลายท่านจะทำการจับฉลาก แจกนะครับผม เนี่ยเก็บเบ็ดเสร็จแล้วหมดแล้ว แล้วแชมป์ติดภารกิจเลยมาไม่ได้ครับ เตรียมตัวออก EP หน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากิน สวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้าครับ